จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หก สี่ ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม
ตัวอย่างดวงจิต เรื่องกรรมแย่งชิง ชื่อสมมติน้อย น้อยเป็นผู้หญิงที่หน้าตาค่อนข้างดี แต่ชีวิตของเธอต้องประสบพบกับชีวิตที่ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องคู่ครอง เธอมีแฟนคนแรก มีลูกด้วยกันสามคน แต่แฟนต้องไปติดคดี เธอจึงต้องอยู่กับลูกตามลำพัง พอเวลาผ่านไป เธอก็ไปเจอกับผู้ชายคนใหม่ และก็ทิ้งลูกๆไว้กับครอบครัวของสามีเก่า และไปแต่งงานใหม่ เมื่อครั้งไปแต่งงานใหม่ ชีวิตของเธอก็มีปัญหาอีกตลอด เพราะเธอเป็นแค่ภรรยาน้อย เธอจึงเป็นทุกข์ในสิ่งที่ตนได้รับมาเสมอ เพราะน้อยบอกว่า ตัวของน้อยเองก็ไม่ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบนี้ คือต้องไปแทรกกลางระหว่างความรักของผู้อื่น ถึงแม้การเป็นภรรยาน้อยนั้น คนอื่นจะมองว่าเป็นความสุข ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าการที่เป็นภรรยาน้อยนั้น มีความสุขแย่งชิงของผู้อื่นได้ แต่แท้ที่จริงแล้ว อาจมีหลายๆคนที่ต้องทำต้องเป็นไปตามชะตาฟ้าลิขิต เหมือนจะฝืนมันไม่ได้ และช่างเป็นชีวิตที่เป็นทุกข์มากเหลือเกิน น้อยจึงมาไขรหัสชีวิต เพื่ออยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชะตากรรมของตน เมื่อได้ไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงรู้ว่าชีวิตของน้อยไม่ได้อภัพรัก หรือมีปัญหาเรื่องความรัก เฉพาะแต่เพียงชาตินี้ แต่ ชดใช้กรรมแบบนี้มาแล้วเจ็ดชาติ ซึ่งทวนไป เจ็ดชาติที่ผ่านมา น้อยได้เกิดอยู่ในเมืองพญานาค เป็นลูกสาวคนเดียว ของเจ้าบาดาลในแห่งหนึ่ง และเอาแต่ใจมาก มีอำนาจบารมีทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่ง ต้องไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง ที่เขานั้น ก็มีครอบครัวแล้ว และต้องไปเป็น เมียน้อยเขาอีก เมื่อน้อยได้สมัครใจ ว่าถึงแม้จะต้องเป็นภรรยาน้อย ก็จะยินยอมที่จะเป็น และอยู่ในตำแหน่ง หน้าที่ของตน แต่เมื่อครั้งไปอยู่ด้วยกันเข้าจริงๆนิสัยเอาแต่ใจ และจะต้องเป็นใหญ่ จึงเกิดความคิด ฆ่าภรรยาหลวง และลูกๆของเขา โดยให้ ผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ ใช้อิทธิฤทธิ์ในการทำร้าย เมียหลวงและลูกๆณตอนนั้น จึงผิดกฎของบาดาล เมื่อผิดกฎของบาดาล จึงต้องส่งมาเกิดเพื่อชดใช้กรรม จึงถูกลิขิตให้ชีวิต ต้องมาใช้กรรม โดยการต้องเป็นคนที่สองอยู่ตลอดจะไม่มี คู่ครองที่สมหวังมีความรักที่เป็นสุขเลยเพราะตนได้สร้างกรรมคือแย่งชิงของผู้อื่น แต่ยังคิดฆ่าทำร้ายผู้อื่นอีกชีวิตได้เวียนตายเวียนเกิดมาแล้วเจ็ดชาติรวมชาตินี้ ล้วนแล้วแต่เจอ ชีวิตที่เป็นอย่างนี้มาตลอดจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ก็เป็นผลกรรมนั้นที่ยังส่งมา จึงต้องลิขิต ให้มาเป็นเมียน้อย และต้องยอมเหมือนต้องแก้ตัวคือ ต้องยินยอมผู้ที่เป็นภรรยาหลวง ต้องชดใช้กรรมตัวนี้ จนหมด กว่าจะได้กลับไปที่เมืองบาดาลนั้น คงจะอีกสองชาติ เพราะทั้งหมดที่ถูกส่งมาใช้กรรม เก้าชาติผ่านมาแล้วเจ็ดชาติ ยังเหลืออีกสองชาติ และไม่อาจฝืนชะตาแห่งฟ้าลิขิตนี้ได้เพราะตนได้กระทำความผิดที่ยิ่งใหญ่ชีวิตจึงต้องเวียนตายเวียนเกิด ถ้ามีคู่ที่เป็นของตัวเอง ก็ต้องมีเหตุต้องพลัดพรากถ้าไม่งั้นก็จะต้องมีครอบครัวที่ไม่ใช่แค่สองคน เมื่อน้อยได้รู้เช่นนั้น จึงถามว่า พอจะมีวิธีใดที่แก้ไขได้บ้างเพราะตอนนี้น้อยเป็นทุกข์มาก และลูกของน้อยที่ทิ้งไว้ ในครอบครัวก่อนนั้นก็ได้ตายไปคนหนึ่งแล้ว เพราะไม่สบายทำให้น้อยเจ็บปวดทรมานมาก นั่นคงอาจเป็นเพราะผลกรรมที่น้อยไปฆ่าลูกของคนอื่น เมื่อน้อยถามเช่นนี้ จึงได้แนะนำน้อยไปว่าให้ตัดกรรม ขอขมากรรม เมื่อครั้งมีเวลาให้ไปบวชถือศีลแปด และพยายามแผ่บุญให้แก่กรรมทั้งหลายที่เคยทำมา ทุกอย่างก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบา ชีวิตก็จะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ขอให้อานิสงส์บุญนี้จงส่งผลให้น้อย และลูกๆทุกๆคน ครอบครัวจงมีแต่ความสุข ขอให้ชีวิตของน้อยได้รับความสุขที่แท้จริง อย่าได้พลัดพรากจากบุคคลที่รักอีก